เว้ยเครื่องรอบหนึ่งพี่น้อง ปลาคอปลาคอ
ก็ปะคอ
โอ้ยปลาคอ โตละกิโลก็มีตัวนั้น สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อก็ยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้องพ่อก็ยายม้วนอยู่ทงอยู่นะ นะคะ พี่น้องนี่อยู่เถียงนานะทามจ้าพี่น้องนะคะ อันพ่อใหญ่พามายาม ลอบแล้วก็จะมากางไฟจ้าพี่น้องนะคะ รอบเมื่อเช้าบ่ได้มาจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นกะ ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิม เมื่อนี้พ่อใหญ่สิมากางไฟจ้าพี่น้องแล้วก็ยามรอบรอบแรงนะคะสิมานบ่มานรอรุ่นน้ำกันจ้าเพื่อนๆ พ่อใหญ่ก็ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ย่างไปพุ่นพุ่นแบกเครื่องมาเอา คือแบกเครื่องบ่หนักติพ่อใหญ่ เบิ่งพ่อใหญ่ เอาเจ้าคือแบกเครื่องมันบ่หนักติ ได้บักใหญ่หนึ่งแบกคนเดียวคือพ่อเอิญ สิไปหามซอยพงพ่อใหญ่แบกได้พี่น้อง รถก็บ่เอามาบ้านี่ ย้อจังไดเลย ย้อจังไดจังสิย้อได้เอาสิแบกต่อไปอีก ว่ายาวไปอย่าไปพี่น้องเอ้ยคุณ ว่ายาวไปว่าสั้นก็เบาบ่ฟัง หนักไปได้กระแบกไปผู้เดียวใดบักใหญ่หนึ่ง อันใดสูบน้ำนะพี่น้อง บักใหญ่หนึ่ง แบกไปคนเดียวเดี๋ยวยายม่อนตามไปเบิ่งก่อน สิเอารถเข้ามาหาของหนักก็บ่เอาเข้ามาเนาะเป็นอย่างจังสิแบกของหนักไปหารถ รถก็จอดไปพุ่นพี่น้องพุ่น รีบรีบอยู่ส้นหัวนาทั้งพุ่น สิตูดเข้ามาหนอันถนนหนทางก็รถเข้ามาหอดอยู่แต่แม่นเนาะ ตามส้นบ่ทันแล้วพี่น้อง เอาทางมาเพิ่นว่าสิกายยามรอบเพิ่นพร้อมพี่น้อง พุ่นรถก็อยู่ส้นพุ่นละไกล ร้อยเมตรพุ่นพี่น้องเอ้ยที่เอารถเข้าไปเอาของก็บ่เอาเข้าไปเพิ่นเอาของหนักมาหารถ มันก็หนักจากของซะเนาะตัวกลัวสิมาฮอดเนาะ เดแมน กายยามรอบต่อก่อนพี่น้อง สิมานไหม พ่อใหญ่ใส่จักหลังนี่
สอง
โอ้ย <laughs> ใส่สองหลัง กู้เบิดสมอมวนนะ ถุงยังไรนี่กระสอบยังกระสอบเจ้าของบ่นี่
ผ้าเอา
เอาบ่ สอบผ้ามาเสียงมาอย่างไรนี่ โอ้ย สิลงได้ปะ รอบแรงพี่น้อง รอบค่ำ มื้อนี้บ่ได้รุ่นน้ำมูเพิ่นนะค่ะพอได้ซื้อพี่น้องจ๋า สิเข้าไหม จะเข้าไหมเอ้ยยายม่วนกับมาลูกคู่คากลงมานะเพิ่น อันน้ำมันลวดขึ้นมาเบิดแต่พี่น้องมองเคยใส่คุณพ่อใหญ่ ทีนี้เทอมทั้งรุมมีบ่
น้อย
เอาเข้าแต่ปลาน้อยเพิ่นบ่ คือพ่อใส่ปากนี่ตา ไปใส่ทางเทิงปากนี่ หึ เพราะว่าใส่ทางเทิงปากนี่นะมันสิได้ นี่ ปากนี่พี่น้อง ถ้าใส่ปากนี่นี่ นี่ ท่อปากนี่แต่ใส่ข้างบนทางเทิงหน้าพุ่น ไปเบิ่งหลังพุ่น
ใส่มัน
สิได้บ่
ตัดน้ำไม่ย่านนะ
ฝนบ่ตกพ่อใหญ่บ้ากู้ขึ้นเบิดจงไว้สองหลัง หลังแรกบ่หมานพี่น้อง มาดูหลังที่สอง คือบ่ลงไปนำ บ่ทางลงไปนำเนาะ รุมตุ่มต่ำ อึ อึ เปิดเบิ่งกันนะมีบ่ โอ้ยโอ้ยข่อยสิลม
สวดเลย
สวดบ่ทันได้สวดอยู่ อุ้ยคือเห็นหลังป่า มันกันนะเท่า มันดินบ่ ยกเบิ่งมันดินบ่ ดินบ่บ้าไอพี่น้องเพิ่นเบิ่งในเปียงมันมีมีบ่
โอ้ย เต็มเลย
เว้ย มันคือบ่ว่าว่า เว้ยเครื่องรอบนึงพี่น้อง ปลาคอปลาคอ
ก็พอ้
โอ ยปลาคอ โตละกิโลก็มีตัวน่ะ
ดูตัวนึง
อืมอืม บ่มีตัวน้อยเลยเนาะ เสือกอย่างนั้นน่ะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมานหมานพี่น้อง เออ มันคือเงียบเงียบคือพ่อเตะหอดน้ำ อืมพี่น้อง
กระสอบใส่
หลังนี่แก๊กพอดนั่นเด็กกระสอบเทใส่ถังก่อน
เต็ม
เอาถังมาเดินพี่เดี๋ยวจะคูบพอทัน ข่อยว่ากระใส่ปองนี่เดี๋ยวปองป่าป่ามันสิขึ้นปองนี่ละ ปองนี่ป่าบ่เคยถือมันยังได้อยู่นะ เบิ่งพี่น้อง เปิดแม่เบ้งเบ้งออกมาแล้ว อืม บ่ออก รอบก็หนักพะโล้ รอบใหญ่พี่น้อง
อึแม่งปูกัด
เอาปลาดุกเด้ โอ้ยมันบ่ตัวน้อยตัวละ นี่แต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องจ๋าเอา พี่ปู เอาไปแตะป่ารุ่นงามๆปาด มึงดู
ต่ำรอบจนมาหักไหม
อือ
รอบหักวัดรถ
โอ้ย มัดเอาอย่างมัดไว้ เบิ่งแน่พี่น้อง ปาดเดี๋ยวจะโลแล้วนี่พ่อใหญ่ โตแล้วกิโลมันตัวนี้สองโตเนี่ย
สองโลกล้วยหรอก
เฮ้ย ขายกับเพิ่นก็ซื้อถือถือเอาเอาตัวนี้โดดออก
ใส่กระสอบ
มือนี่มือไปดำนะดำเขาดำดำพี่น้อง รอบบางเที่ยงอันยายม่วนไปสามเข่ามา มาบ้านพ่อใหญ่ก็ได้สวนลงมานะหมานอยู่จ้าพี่น้อง
มือ
นี่น่ะมีแต่ตัวยังเบ่งจับขึ้นเบิ้งโซ่เบิ้งตัวใหญ่ๆ
ยามสองมือเนาะ
โอ้เพิ่นบ่ได้ยามเมื่อเมื่อวานบ่ได้ยามเนาะ บ่ได้ลงมาคำค้าอันพี่น้องค้าที่แขก เบิ้ง โอ้ เอามันอยู่เด้อใกล้น้องแท้ โอ้ยตัวนี้ เฮ้ย อืม นี่แหละพี่น้องการหาอยู่หากิน กันลงห่วยกับพอได้อยู่พอได้กิน ล้มแข้งหาล้มขาสอดเพิ่นว่า พ่อแม่เพิ่นว่า ก็ต้องซื้ออยากซื้อกินการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาปลากระตกงามงามเวลาไปขังปลาดุกนี่มันเป็นอย่างจัง เนื้อดำดำ ปลาอีเดิดบ่เอามันนก ปล่อยกระปูนะ อืมเอาให้มันแพ้อีกกระปู อ้าวพี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจยายม่วนนะคะ ยายม่วนก็จะขอตัวเพียงซ้ำนี้สำหรับคลิปนี้จ้ะพี่น้องจ้า ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ